แค่รักเธอที่สุดในโลก ทุกคำที่พูดออกมามันไม่มีโกหก เคยคิดว่าเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตอนนี้กลายเป็นแค่เรื่องเล่าที่ค้างทางเธออยู่ด้วยกันทุกเช้าและเย็นแต่ตอนนี้มีแค่เสียงลมพัดเป็นเพื่อนเล่นเธอเคยบอกว่ารักฉันไม่มีวันเปลี่ยนแต่สุดท้ายฉันต้องนั่งเจ็บในเงาเธอเวียนคนเคยรักกลายเป็นความหลังจากความหวังกลายเป็นความพังฉันยังอยู่ตรงนี้กับความทรงจำแม้ว่าเธอจะเดินไปไกลจนสุดฝัน จะบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันจนแก่แต่ตอนนี้ฉันนั่งฟังเพลงเศร้าในคาเฟ่ หัวใจที่ให้ไปกลายเป็นของใครฉันยังรักแต่เธอรักใครอยู่ไหมจากรอยยิ้มที่เคยเป็นของเรากลายเป็นความเหงาที่มันเผาในเงาฉันยอมรับว่าฉันยังไม่ move on แต่เธอ move ไปแล้วพร้อมคนนั้นในฟรองคนเคยรักกลายเป็นความหลังจากความหวังกลายเป็นความพังฉันยังอยู่ตรงนี้กับความทรงจำแม้ว่าเธอจะเดินไปไกลจนสุดฝัน ไม่โทษเธอไม่โทษตัวเองแค่รักครั้งนี้มันเจอปลายทางที่วังเวง ขอบคุณที่เคยเป็นคนของฉันแม้วันนี้ไม่มีเธอเคียงข้างเหมือนวันวาน จากคนเคยรักกลายเป็นความหลังจากความหวังกลายเป็นความพังฉันยังอยู่ตรงนี้กับความทรงจำแม้ว่าเธอจะเดินไปไกลจนสุดฝัน จากคนเคยรักฉันยังคงคิดถึงแม้ว่าโลกของเราจะไม่ได้สิ่งเธออยู่ที่ไหนก็ขอให้สุขใจส่วนฉันจะเก็บรักไว้ตลอดไป สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟัง Bass Pro Power กันนะครับผมใช้มาแล้วเกือบ 2 ปีนะครับเบสแน่นเสียงดีคมชัดมากตัดเสียงรบกวนได้ดีมากไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับเดี๋ยวโดนบ้องหูเอาราคาหลักร้อยกดในตะกร้าได้เลย สวัสดีครับ Dj TOMY นะครับวันนี้เราอยู่กับ Power Bank e-loop นะครับ Ozen EW55 นะครับตัวนี้ความจุ 20,000 มิลลิแอมชาร์จเร็ว 20 วัตต์สำหรับสายชาร์จนะครับและ 15 วัตต์สำหรับ MagSafe Charge มี Input Output Type C ให้ด้วยผมใช้มา 2 ปียังชาร์จได้ประมาณ 5 ครั้งต่อรอบบอกเลยว่าทนมากกดในตะกร้าได้เลยขอบคุณครับ